เข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ วันนี้เรามากินข้าวที่สวนยางนะคะ เราอยู่ยังไงเราก็อยู่ได้เพราะเราเลิศ
ฉันโอน หันมา
อืมก็เป็นอย่าง
เอาเสือมันคือ
ตำส้มตำนะคะ
ด้านข้างนี้ก็เขียนเด้อนี่ละรอยปะด้าน เออ
ตำส้มตำจ้าตำส้มตำจ้าป้าเป็นแต่แสบแห้ง อ่ะให้ดูโคกนะคะ ให้ดูค่ะ
กลับรถให้ยายเนี่ย
กลับรถให้ได้แน่
แม่ครับ
อะไร
ตอนนี้ไม่เห็นดีทำไง
ลบออก
ทำไม
กอไก่อยู่ไหนอะ
ก็
หอมปลาแดกปลาร้ามากเลย
กอไก่แล้วรอเรือสิทำไมเขียนรอเรือก่อนลบออก
เหม็น เอะ
<laughs> ปันว่าค่อยมักปันเนี่ย
เหม็นปลาแดก
หัวเสือมันเนาะ
แดกเหม็นคักหอมคักเลิศแห้ง ว่าไงพี่นก ไปไปไปท่าเรือดอนสวรรค์นนเออไปท่าเรือนนสวรรค์จะถูกคนละห้าสิบเองลำละสองร้อยถ้าไปที่อื่นมันจะไกลมันจะแพง
ที่เคซี่ไม่กี่ได้สิบแล้วยังไง
ใช่สองร้อยบาทเองไปไปใกล้ๆไปไปไปท่าเรือนนสวรรค์
หืม โอ้ยกระจันน้ำเล่าเหรอ
ใช่ไปท่าเรือดีกว่ามันจะได้ถูก มันอยู่ใกล้ใกล้ๆท่าเรือนนสวรรค์จะใกล้มากๆนะคะนะคะ ก็ใช่ไงแซ่บจ้าแซ่บพุ่นนะตำมะฮุ่งใส่อู้เลิศพุ่นนะ เลิศมากค่ะ เอฟ ซี
อืม
ตอนนี้อยู่อำเภอบ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงบ้านเลิศแห้ง
เพชรแต่นายเด้อนี่เด้อ เพชรแต่นายเด้อนี่เด้อ
เพชรกระซ่างฉันมาก
นั่นแหละเฮาก็มักมันค่อยแซ่บ
โอเคเราจะมาเล่นน้ำสวัสดีจ้า อำเภอบ้านม่วงจ้าเลิศแห้งพุ่นนะเลิศแห้งป้าเดี๋ยวแซ่บให้พี่น้องพุ่นนะโอ้ยหัวเสือปะเดี๋ยว
ไหนเธอ อืม มาโรงเรียนไปเลยเดี๋ยว
อืม จำอืมจำอยู่นี่
จะพูดไปแล้ว
จำอยู่นี่เหม็นอยู่โรงเรียน มันแซ่บแห้งอยากให้เพนเสือฉันชอบ อร่อยมาก
พอพอพอ
หนูได้แกงจืดหน่อไม้หน่อไม้หวานของป้าขวัญตาแล้วก็คั่วกลิ้งแล้วก็หุงข้าวมาด้วยนะคะ
ถ้ารีบทำนะ
รีบทำอยู่
ลบออกหรือยังเอากอไก่ก่อน
ป้าเป็นจะแซ่บให้
เอากอไก่ก่อนนะ
ขาดหยังคือบ่เบิ่ง
อืม แม่
อะไร
แล้วก็เป่าอะไรอีกอ่ะ
เลิศ กำลังสอนการบ้านไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยนะคะ
มานี่แม่บอกให้ลบออกก่อนไง
หนูก็ก็เขียนหน่อย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ก็เขียน
อร่อยมาก
นี่ไงมันมีตัวอย่างให้ดู
ที่นี่เขาก็เอามือหยิบแบบนี้นะคะบ้านนอกเรา
นี่มันมีตัวอย่างให้ดู
อืมอืม
นี่ ลบออกเขียนใหม่ดู
เวลามาให้แม่หน้าของเขิงกับใส่กระตอกกระตามั่งเถอะจ้ะเนาะ
เสียบทำไมแบตเตอร์น่ะ
ฮะ
เสียบทำไมแบตเตอร์
แซ่บฮะเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่โอ้ยแซ่บอีหลียายเตี้ยแซ่บคักอีหลีมื้อนี้คือ
หัวเสือมันเนาะ
หิวข้าวอีหลีนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวค่ะจะเอาหม้อไปขึ้นไปไปคืนป้าขนตาแล้วก็หนูก็เอาถ้วยมาเอาไปล้างด้วยนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะคะหนูเอาถ้วยมาด้วยจ้าเดี๋ยวก็สิได้ล้างไปคืนเพิ่นนี่ค่ะเห็นบ่หนูหนูหาดไว้แล้วเด้อพี่น้องค่ะอืม
เอาไปไปไปพ่นให้มัน
อืม ก็
กะกะละมังอีหยังนี่เธอ
ได้
อันนี้ของแม่ปุ้ย
มันกระดอกกระเดี่ยกะละมังกระดาษ
เดี๋ยว เอาออกครับมันเป็นกะละมังอันนี้แม่แบ่งแบ่งไปเพิ่นแล้วเขาก็เลยแบ่งมากินง่ายโอ้ฮ้อนได้แม่ฮ้อนดิ
ไปพ่นยังของยายคุยนะ
เป็นต้มยำกระดูกหมูโอ้ยร้อนมากแค่นี้นะครับแป๊บหนึ่งนะอืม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 
บ้านแม่บอกว่าอย่าเขียนอย่างนั้น
ซ่อนเดี๋ยวไปนี่
เอาครับพี่ไอ้ท่านเอามาให้น้ำเนี่ย
อืม
แม่บอกว่าเขียนไม่ถูกอย่าไม่ลบก็จะไปเขียนรอยเดิมทำไม
ไม่ใช่แม่อยากสดหน่อยดิเนาะ
เขียนชื่อเล่นก็ได้ปะ
แซ่บประเผ็ดอร่อย
มันมั่วแล้วเนี่ย
เอาหยังก่อน
ครับพี่ครับพี่
อืมอืมเลิศอืม
แม่ เขียนชื่อจริง
ดอเด็ก ดอเด็ก
เขียนชื่อจริงมันช้าเกินไปอ่ะ
เอาเขียนชื่อเล่นก็ได้
มาค่ะมาค่ะ
เปล่าเด้ออันเจ้าบ่ได้ขี่รถนำเด้อ
อืมอร่อยมากค่ะอืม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 แซ่บ
อ๋อขอเนาะ
อืมอร่อยมากครับป้าขนตาก็ทำอร่อยหน่อไม้มันเป็นหน่อไม้หวานอืม
โนไม่หวานดิบ
อืม
โอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ยกินไปเลย
อร่อย บอกสอนมาให้แม่สดอยู่ใส่บุ
เบิ้ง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 
อืม
ลบออกเขียนหน้าอากาศก่อนเขียนแบบนี้
อืม บอกอืมกินเด็มแม่ก็กินแต่มะฮุ่งเด็ม
อสามทับหนึ่งเรามาเขียนตามรอยปะตรงนี้
แซ่บ ตัวเล็กไปกินข้าวเหรอลูก
อนุบาล
หืม
กินข้าว
ออ่างอยู่ไหนออ่างนะออ่างอยู่ไหน
อร่อย
ดีขึ้น
มาอยู่ข้างนี้
อยากกินข้าวแห้ง อืมอยากกินข้าวมาก
เดี๋ยว
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โออ่างจุดก่อนเอาอ่างแล้วก็จุดก่อนอีหยังหมอยังเสียนี่เธอ
อืม คั่วกลิ้งคั่วกลิ้ง
พวกกินแบบไหนนี่
เราอยู่บ้านเจลิลี่คั่วกลิ้งอาหารใต้ไหม
อู
อืม
ลืมลืมโทรหายายนั่นไอ้ผสมพ่อมาให้
แม่อะไร แม่อะไรเหมือนปลากระป๋อง
แล้วหาผสมบ่หรอบ่
หืม
แหลกเลย
ได้
เพื่อ
บ้านบ้านเดียวกันกับโตนอยู่
อืม
ใคร
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
อืม
ได้อะไรนี่ก็ได้
เราไม่ รู้ขันแก่นไหม
อืม
มาแล้วเพิ่นมามาเฮ็ดซี่นี่เนี่ย
แม่เสร็จแล้ว
ก็อยู่บ้านของเจียมน่ะ
อ๋อดีละแล้วขายแล้วเป็นเอฟซีมาสาบานอยู่ขายปลา
อืม
แม่
อยู่หันอ่ะ
แม่นี้อะไรไม่รู้จักอ่ะ
อืม
คั่วกิ้ง
ยาฮันนี่
ฮะ
อืม
กล้วยกิ่ง
เมื่อไปซื้อปลาสวนแม่หมู่บ้าน
บ่อืม
แม่
อ๋อ
มันขายหมดหรอบ่
กล้วยกิ่งปะ
อืม
แม่
เขาซื้อยาฮันนี่ว่าเห็นเล่า
เอาไปเบิง
แม่
อะไร
กล้วยกิ่งเหรอ
แม่ก็ไม่รู้
ไปไปขายของอยู่หั่น
แล้วมี
แม่นี้อะไรอะ
เอามาเขียน
ยังบ่มีบ่
เพิ่นขายอัน
รอยตามรอยปะ
อยู่หม่องพาคนพูนส่งให้ เอฟ ซี
แม่นี้อะไรหนู
พวกปลาแห้งปลาหยัง
เออมัน
ไม่รู้
คั่วกิ้งแม่ก็ไม่รู้แม่
ขายอะขาย ขายได้
อืม
ไม่เคยกินเหมือนกันแหละ
มา
กล้วยกิ่งอะไรอะ
คั่วกิ้ง
คั่วกลิ้ง
ไม่รู้แกยังวะ
ก็กินลองดูดิ
ไม่
ผัดหมู
ก็กินดู
เออจบ ผัดหมู
อืม
กิน
กินไหม
เนี่ย
ผัดหมู
อืม
นั่น
เอาเขียนตามรอยปะ
ก็แง่เลย
ก็หนูอยากชิม
โอ้ย
เห็นไหม
อยากชิมเอาไหมล่ะแม่จะให้ชิม
กัน
นิดนึง กลัวเผ็ดเอาลองก่อน
แซ่บฮะ ได้แปดนาทีแล้วค่ะ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ
เศร้าเมื่อยครับ
อืมครับ อืมอืมอืม
เรื่องมากเลยก็ได้
อืมอืมโอ้ยพี่น้องคุณนะ
เอารีบเขียนนอนลงเขียนดีกว่า
อืม
เอาผ้าเอาหมอนมาลอง
อืมแซ่บ
แหน่เหยียบหนังสือ
แม่อืม
กินยังไงไปเสียสิเงือด
แซ่บแห้งเลิศอืมขึ้นสด
แต่บางทีมันจะต้มน้ำมัน
มึงลองกินไปก่อนเดี๋ยวพี่เอ๋อยากกิน
สดเลยพี่น้องอืมเลิศแค่นี้แล้วค่ะ
เออกินสักก่อน
อืมอืม
ต้องกินก็ต้มน้ำมันสิ
เลิศ
อืมแต่แบบ